กล่องเดียวค่ะ5 วันเท่านั้นค่ะ บรรเทาได้เลยค่ะ
3 วันเท่านั้นการเจ็บเข่านั้นมันหายไปเลยว่า
3 วันนี่ก็โอเคแล้วนะเราเดินขึ้นชั้นสี่ได้ไงเราไม่ปวดอะไรอย่างเงี้ย
63 แล้วค่ะแม่ค้าเราต้องยืนตั้งแต่บ่าย 2จนถึง4 ทุ่มทุกวันเลยค่ะมีฝนเราก็ต้องหนีฝนวิ่งให้เร็วที่สุดเลยใช้เข่าเยอะค่ะ ทำให้เข่า เจ็บเวลาขึ้นกระไดมันก็ลำบากมากต้องโหนราวกระไดเวลาตื่นนอนน่ะเหวี่ยงขาจะมีเสียงก๊อบแก๊บเลยค่ะดีบูนโอ้ไม่น่าเชื่อค่ะกล่องเดียวค่ะ5 วันเท่านั้นค่ะ บรรเทาได้เลยค่ะเอาทาน3 กล่องนี่วิ่งได้เลยเดี๋ยวนี้นะขายตลาดนัดเดินยืนทั้งวันไม่ปวดเลยค่ะ
ชื่อสุรศักดิ์ชุมคงนะครับ ผมอายุ 68 แล้วครับ ปีนี้ 68 ปีแล้ว และจากการที่ ผมขึ้นสะพานลอยหรือเดินขึ้นสู่ที่สูงเนี่ยนะมันทำให้ผมมีความรู้สึกว่าผมเจ็บเข่านะ แล้วหลังจากมีความรู้สึกว่าเจ็บเข่าแป๊บๆเนี่ยนะ บังเอิญผมมีดีบูนอยู่ที่บ้านนะ พอรุ่งเช้าขึ้นอีกวันหนึ่งหลังจากกินข้าวแล้วผมก็ใช้ดีบูนเนี่ยกินเข้าไป นะและใช้เวลาแค่กินไป3 วันเท่านั้นนะในความรู้สึกที่มีว่าอาการเจ็บเข่านั้นมันหายไปเลยนะครับ แล้ว มันหายเป็นปลิดทิ้งนะครับ ผมยอมรับเลยว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัทเนี่ยที่ชื่อว่าดีบูนเนี่ยดีจริงๆยอมรับเลยว่า เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีนะ แล้วก็อยากจะเผยแพร่นะให้คนทั่วไปเนี่ยได้รู้ว่า สินค้านี้ดีจริงนะครับเพราะว่าผมใช้ด้วยตัวเองแล้วไม่มีใครมาว่าจ้างผมนะแล้วในกรณีที่ ใครมีปัญหาเจ็บเข่าเหมือนกับผมนะก็ฝากไว้ว่าให้ เอาดีบูนเนี่ยไปใช้นะครับรับรองว่าจะได้ผลนะครับ และไม่ควรที่จะ เขาเรียกว่า ถ้ามีความรู้สึกว่าเจ็บเข่าแป๊บๆแล้วอย่าปล่อยทิ้งไว้นะครับถ้าปล่อยทิ้งไว้มันจะมีปัญหาในการที่จะเยียวยานะถ้าเหมือนผมเนี่ยว่าผมเจ็บเข่าแล้วพอวันรุ่งขึ้นเนี่ยนะผมหลังจากกินข้าวผมก็กินดีบูนเข้าไป แค่3 วันนั้น เห็นผลเลยว่า อาการเจ็บเนี่ยมันหายไปเลย ใครที่มีปัญหาเหมือนผมนะผมขอแนะนำเลยดีบูนนะ รับรองได้ว่าดีจริงๆเพราะว่าผมใช้มาแล้วมันเห็นผล
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเอียงโรแซ่เอียนะคะ ปัจจุบันนี้ก็อายุ 62 ปีแล้วค่ะ ว่าบางครั้งน่ะก็ได้ยินเสียงมีเข่าเหมือนกับมีเสียงนะ ที่เช็คสุขภาพประจำปีเขาก็จะบอกว่าอ๋อนั่นก็ปกติแหละคนอายุเยอะแล้ว น้ำหนักตัวกดมันก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ไม่ได้ใส่ใจจนกระทั่งประมาณ 2 ปีที่แล้ว เดินเดินเดินจะไปซื้อกับข้าว ขาด้านซ้ายมือ ลงน้ำหนักลงไม่ได้ มันปวดจี๊ดขึ้นมาทันทีเลยปวดแบบณจุดนั้นนะบอกไม่ได้ว่ามันปวดตรงไหน คือรู้แต่ว่ามันลงน้ำหนักไม่ได้ พอลงไปปุ๊บมันก็จะเจ็บเหยียดขาลงไปปุ๊บก็จะเจ็บ วันนั้นต้องใช้วิธีเดินแบบกระต่ายขาเดียวเลยค่ะ เดินเขย่งเขย่งเขย่งไป ดีบูนผงเนี่ยดีมากเลยอะค่ะ ใน1ซองใน1กล่องนะซึ่งมีทั้งหมด5ซองเนี่ย ดิฉันทานแค่3ซอง ที่จริงทาน2ซองแรกเนี่ยก็เดินได้ปกติแล้วนะคะขาซ้ายเนี่ยสามารถเหยียดตรงได้ จากเมื่อก่อนเนี่ยต้องงอนิดนึง มันเหมือนกับว่ามันไม่กล้า มันจะเอ็นมันเป็นยังไงก็ไม่ทราบคือว่าเหยียดตรงไม่ได้ วันที่2เนี่ยก็เริ่มเหยียดตรงได้ เดินก็สามารถลงน้ำหนัก ซ้ายขวาซ้ายขวา เดินได้กลับไปเดินได้เหมือนกับชีวิตปกติ ดิฉันก็เลยประทับใจตัวผลิตภัณฑ์นี้มาก ก็เลยอยากจะมาบอกกับเพื่อนๆว่าหากว่าท่านไม่สามารถแก้ไขในจุดที่เรามีปัญหาได้เนี่ยทดลองผลิตภัณฑ์ของดีบูนแล้วทุกวันนี้ขอเรียนให้ทราบว่าดิฉันเนี่ยไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรเลยนะคะ 4-5 เดือนแล้ว อาการต่างๆก็ไม่ได้กลับมาเป็น มันก็หายขาดไปเลยทำให้ดิฉันประหยัดเงินไปได้เยอะมากเลย ก็อยากจะฝากท่านที่มีปัญหาเหมือนแบบดิฉันนะคะ ลองทดลองมาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนผงมั่นใจได้ว่าท่านต้องประทับใจจริงๆค่ะดิฉันประทับใจในตัวดีบูนดีบูนดีจริงๆค่ะ
คือเป็นตั้งแต่อายุเท่าไหร่40เริ่มปวดเข่าอะไรอย่างเงี้ยก็ไปหาหมอเอ็กซเรย์ ยาเอ็กซเรย์ยังไม่ต้องว่าแต่ว่า กินยามาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ไปหาหมอเคยฉีดยาแก้ปวดครั้งเดียวเขาบอกว่าฉีดมากแล้วมันจะผุใช่ไหม
ครับ
ก็เลยไม่ฉีดก็เลยซื้อยามากินไปหาหมอหมอก็ให้ยาแก้ปวดยาคลายกล้ามเนื้อมา
ครับ
พอเสร็จแล้วหมอกำหนดหมดให้อาทิตย์หนึ่ง เราก็ต้องไปซื้อยากินต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆ พอมากินแล้วคือมันนานอะ อาการเหมือนเราว่าเอ้ยมันระคายท้องอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ก็เลยบอกโหกลางคืนนอนก็ปวด คือตื่นมาไปเก็บผ้ากลับมารอบนึงก็ปวดแล้วก็
ปวดนี่คือเข่าใช่ไหมฮะ
ใช่อ่ะต้นหัวเข่าลงไปเลยเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่หัวเข่าลงไปเราก็ลองไปกินเราปวดเนี่ยคือมันก็ทนไม่ไหวอะเนาะเรากลัวว่าเราหลานก็ยังเล็กอยู่อะ
ครับ
เราก็ต้องรับภาระหลานกับลูกอยู่ก็เลยกดไปดู YouTube ไปคือพระเจ้าก็ทำงานในใจให้กดตัวนี้เลยก็สั่งซื้อเลย
ครับ
กินไป5 วันคือ3 วันนี่ก็โอเคแล้วนะ
ครับ
3 วันก็ 100% เราเดินขึ้นชั้น 4ได้ไงเราไม่ปวดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อื
เราก็ลุกขึ้นเลยอย่างขอโทษนะอย่างลุกอย่างนี้เราลุกไม่ได้
ม ครับครับ ครับ
ใช่ไหมเราต้อง ค่อยๆลุกแบบเนี้ยค่อยๆลุกแบบเนี้ยคือมันเป็นทรมานนะตายทั้งเป็นเลยนะ
ครับ คือก่อนที่จะกินดีบูนเป็นแบบนั้นเลย
เป็นแบบนั้นเลยเวลาลุกขึ้นจากที่นอนเนี่ย
ครับ
พี่อ้อยจะยืนสักพักก่อน
ครับ
ต้องตั้งสติแล้วก็รวมความกล้าแบบเหมือนเด็กจะหัดอ่ะคือก็สี่ซองมันก็โอเค
ครับ ครับ คือเป็นมาตั้งแต่อายุ40กว่า
40
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
56
56เราก็พยายามรักษาด้วยวิธีการต่างๆมาดูแลตัวเองมาเรื่อยๆแต่ก็
ใช่ ใช่
ไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้นมันแค่อะไรก็ชั่วคราวชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผม
ใช่ตรงเลยเนี่ยเราต้องการแบบนี้แหละคือแพงเราก็สู้ไงลำบากเราก็สู้เพราะว่าเราต้องการอยากหายขาด
นะครับ ครับ
หายขาดเพราะว่าเรายังมีภาระข้างหลังเยอะอยู่อะไรอย่างเงี้ยขอบคุณค่ะพระเจ้าอวยพรทุกคนดูคลิปนี้นะคะก็ขอให้พระเจ้าอวยพรทั้งบริษัทแล้วก็ทั้งพนักงานทุกๆคนนะให้
ครับครับ ครับ
สวนโควิดไปเลยค่ะขอบคุณ